สวัสดีค่ะ วันนี้อิงดาวจะพาไปเที่ยวทะเลที่โครเอเชียนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าสวยงามขนาดไหนนะคะ ที่นี่จะเป็นเมืองฟาซาน่านะคะ ประเทศโครเอเชียนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่สำหรับจอดเรือเล็กนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสะพานเล็กๆให้ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เราจะเดินข้ามไปฝั่งนู้นกันนะคะ ฝั่งนู้นจะสวยกว่านะคะ มาดูวิวบนสะพานกันค่ะ สวยงามมากนะคะ อันนี้ถ่ายย้อนแสงนะคะ รูปมันก็เลยออกมาไม่ค่อยสวยนะคะ มีคนเอากุญแจมาคล้องไว้ด้วยนะคะ เยอะด้วยค่ะ เห็นไหมคะนี่ค่ะ กุญแจทั้งนั้นเลยนะคะ แดดออกอากาศดีแบบนี้แต่น้ำเย็นมากเลยนะคะ ตลอดแนวชายหาดก็จะมีทางเดินเลียบชายหาดนะคะ ไปจนถึงตัวเมืองเลยค่ะ จะใช้เวลาเดินก็ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ สามารถปั่นจักรยานก็ได้นะคะ ทะเลของประเทศโครเอเชียนะคะ จะเป็นหินทุกที่เลยนะคะ จะไม่มีทรายเลยนะคะ น้ำทะเลใสมากเลยค่ะ ลมเย็นสบายดีค่ะ อากาศไม่ร้อนเนาะ ตรงนี้จะเป็นกำแพงเก่าของเมืองพูล่านะคะ อิงดาวไม่ได้เข้าไปข้างในนะคะ ถ่ายแต่ข้างนอกให้ดูนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะที่ภาพมันสั่นเพราะว่าไม่ได้เอาไม้กันสั่นมาด้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปและก็ให้กำลังใจกับอิงดาวมาตลอดเลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ